ที่ดินวิวเขาจังหวัดลพบุรี สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวย ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทเส้นนี้เลยนะครับ ความยาวขนานตามถนนประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ถนนเส้นนี้แยกมาจากถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะครับ เข้ามาทางหมู่บ้านสะพานพุทธนะครับ เข้ามาทางเขาหลังพัฒนา ภูเขาที่เราเห็นลูกใหญ่ๆสวยๆอยู่ฝั่งทางด้านขวานะครับ เป็นภูเขาวงพระจันทร์นะครับ เป็นวัดเขาวงพระจันทร์ อยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ดินของเรานะครับ ประมาณ ห้าหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินที่พาทุกท่านมาชมในวันนี้นะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยลักษณะของพื้นที่นะครับ เป็นที่ไร่นะครับ ที่ดินกับถนนความสูงเกือบเสมอกันนะครับ ส่วนภูเขาลูกที่เราเห็นอีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นเขานมนางนะครับ เนื้อที่ตามเอกสารนะครับ ยี่สิบสี่ ไร่กับอีก สอง ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จ ตำแหน่งพิกัดที่ตั้งของที่ดินนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองเกต อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะครับ ราคาขายไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจนัดดูเข้าชมพื้นที่จริงได้ทุกวันนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากนะครับ มีภูเขาหลายลูกอยู่ใกล้ๆนะครับ ภูเขาลูกที่เราเห็นอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นภูเขาตะเภาทองนะครับ และลูกเล็กๆเป็นเขายายดงนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็จะวิ่งออกไปทางถนนสุรนารายณ์สองศูนย์ห้านะครับ เข้าออกได้สองเส้นทางนะครับ น้ำประปาไฟฟ้ายังไม่ถึงนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตลาดโคกสำโรงประมาณ สิบ กิโลนะครับ จังหวัดลพบุรี สามสิบสอง กิโล เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หกสิบสาม กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลนะครับ ท่านใดที่สนใจที่อยากจะได้ที่ดินแปลงสวยๆนะครับ มีวิวเขาหลายลูก ล้อมแปลงที่ดินนะครับ ถ้าหากเรามองด้วยมุมกล้องนะครับ เราก็จะเห็นภูเขาอยู่ไกลนะครับ แต่ถ้าหากเรายืนอยู่มองด้วยตาเปล่านะครับ ภูเขาก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินของเรานะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ของแปลงที่ดินนะครับ ท่านเจ้าของท่านได้ใส่ข้าวโพดไว้นะครับ ข้าวโพดก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ บริเวณพื้นที่รอบข้างทั้งหมดก็จะเป็นไร่ข้าวโพดไร่อ้อยนะครับ มีภูเขา สี่ลูกนะครับ อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านของเราก็อยู่ตรงมุมหัวโค้งพอดีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนสามด้านนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทนะครับ ความยาวประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ด้านข้างฝั่งทางขวาคือฝั่งทางนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ติดถนนลาดยางชนบทเหมือนกันนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังแปลงที่ดิน ความยาวอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบ เมตรนะครับ เป็นที่ดินแปลงหนึ่งที่สวยงามนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่ใกล้ภูเขาสวยๆนะครับ อยู่ไม่ไกลจาก วัดของพระอาจารย์แดงนะครับ ที่มีชื่อเสียงและศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณแถบนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ